ที่ของจปเทคนิคอย่างเราข้อที่ 1 ตามที่กฎหมายกำหนดก็คือตรวจสอบและเสนอแนะให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎหมายความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน นะครับ อันนี้ระบุอยู่ในกฎหมายเนาะคือการที่เราจะ เสนอแนะให้นายจ้าง หรือว่าการที่เราจะตรวจสอบและเสนอแนะให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎหมายความปลอดภัยได้เนี่ยนะครับเราเองในฐานะจปเทคนิคเนี่ยผ่านการอบรมมา 3 วันวันละ 6 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยเนี่ยนะครับ ก็ต้องเป็นผู้ที่รู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน และก็กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัย กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยมีอะไร ก็อย่างเช่น กฎหมาย พวก ประกันสังคม พวกกองทุนเงินทดแทน พวก กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพรบโรงงาน กฎหมายอุตสาหกรรมเป็นต้น นะครับ กฎหมายเหล่านี้ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยอาชีวอนามัยบางส่วนบางตอนบางหัวข้อบางมาตราที่เราจำเป็นต้องศึกษาเรียนรู้เพื่อที่จะนำมา ปรับใช้นำมาปฏิบัติตามให้เป็นไปตามข้อกำหนดของกฎหมายนะครับ ทีนี้ทำอย่างไรเราจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายก็เหมือนเดิมครับ เราต้องศึกษาต้องเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมาย การศึกษาการเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายนะครับ ศึกษาเรียนรู้จากไหนก็เหมือนเดิม <laughs> ตามสื่อต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ย โซเชียลมีเดียออนไลน์นะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าสะดวกรวดเร็วมากเนาะเรื่องของ Google นะแพลตฟอร์ม Google แพลตฟอร์ม YouTube แล้วก็ Facebook หรือเยอะแยะต่างๆ มากมายนะครับ ให้เราเข้าไปสามารถที่จะดาวน์โหลด กฎหมายนะหรือเข้าไปฟังบรรยายฟังสัมมนานะจากกลุ่มเครือข่ายความปลอดภัยต่างๆนะครับ คือถ้าเราบางทีเราเอามาอ่านดูใช่ไหม เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจในบางประเด็นในบาง wording หรือว่าใน บางความหมายนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษากฎหมายเนาะเป็นภาษากฎหมาย บางครั้งเราอ่านแล้วเราไม่ได้เข้าใจ เราก็ต้องอาศัยว่าเข้าสัมมนาเข้าไปในกลุ่มไปสอบถามเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือว่าเครือข่ายจปเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน หรือว่าอาจารย์ที่อยู่ในกลุ่มต่างๆนะครับ อาจารย์เหล่านี้ถ้าท่านมีเวลาท่านก็จะยินดีนะครับที่จะให้คำแนะนำแล้วก็บางทีมีคอร์ส กฎหมายดีๆ อย่างเงี้ยอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเนาะอย่างเช่นอของทาง Perfect Safety อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีการจัดสัมมนาเกี่ยวกับคอร์สเกี่ยวกับกฎหมายนะว่ากฎหมายเกี่ยวกับงานก่อสร้างนะ wording นี้หมายความว่ายังไงพรบความปลอดภัย กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของสารเคมีไฟฟ้าเนี่ย wording เนี้ยเขาตีความกันว่ายังไงนะครับ อันนี้เราก็เข้าไปบางครั้ง เราเข้าไปดูของกลุ่มนี้เราอาจจะยังไม่เข้าใจ เราก็เข้าไปดูของกลุ่มเครือข่ายอื่นๆได้นะครับ เพราะว่าแต่ละที่ก็อาจจะตีความหมายไม่ได้เหมือนกัน 100% นะอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าโดยหลักใหญ่ใจความเนี่ยก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เราเข้าใจรู้กฎหมายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้องอัปเดตกฎหมายเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ากฎหมายเนี่ย ค่อนข้างที่จะอัปเดต อยู่เรื่อยๆนะเราก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามในส่วนของเว็บไซต์ของสมาคมส่งเสริมความปลอดภัยก็ได้ เว็บไซต์ของสสปท.ของกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน ของกองความปลอดภัยแรงงาน และก็อีกเยอะแยะอีกมากมายนะครับ ที่จะให้เราเข้าไปศึกษาไปติดตาม นะเรามีความรู้เรื่องของกฎหมายเนี่ยแล้วเวลาเรามาทำงานที่หน้างานจริงเนี่ยเราก็จะ ผูกเรื่องประมวลผลหรือว่า เขาเรียกอะไรอะสามารถที่จะคอมไบน์กฎหมายกับหน้างานกับระบบที่เราทำอยู่ แล้วก็ทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าพูดถึงกฎหมายเนี่ยเราก็อาจจะเบื่อกันเนาะเพราะว่าโอ้โหเปิดตัวหนังสือมาทีไรเนี่ยเปิดพรบเปิดกฎกระทรวงออกมาเนี่ยมันไม่อยากอ่านอะอยากปิดแล้วอะนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านแล้วเราไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ก็ให้เราอ่านผ่านๆไปก่อนนะเสร็จแล้วก็ตรงไหนที่ไม่เข้าใจแล้วก็เราก็เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ในใจก่อนพอมีสัมมนา มีอบรม มีการพูดคุยอย่างเงี้ยเราก็เข้าสัมมนาเข้าอบรม เข้าไปพูดคุยกับเขานะเราก็จะได้ความรู้บางประเด็นจากอาจารย์ หรือว่าจากเพื่อนๆที่เขามีประสบการณ์มาก่อนนะครับ ผมเองก็ยังไม่ได้เก่งกฎหมายนะผมก็ศึกษาไปเรื่อยๆพอเราศึกษาบ่อยๆเรียนรู้บ่อยๆมันจะค่อยๆเข้าใจแล้วก็จะจำได้ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมหน้าที่ของจป.เทคนิคข้อที่1นะครับตรวจสอบเสนอแนะให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎหมายความปลอดภัย และเราต้องรู้กฎหมายก่อนที่จะแนะนำนายจ้างได้ สวัสดีครับ